คุณยายนะคะ คุณยายทานนะคะ แม่มดโกโก้นะคะ เดี๋ยวจะมาถามคุณยายดูนะคะ ว่าคุณยายทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
เราถ้าเวลาทานแล้วมันอาการอ่อนเพลียมันเป็นยังไงบ้างคะคุณยายมันดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นมันเบาเนี่ยเบาตัวดีขึ้นหน่อย
จ้ะกินข้าวได้ไหมจ๊ะยาย
กินได้ค่ะรู้สึกว่าหิวข้าว
หิวข้าวมีแรงขึ้นเนาะ
มีแรงขึ้น
แล้วก็ตอนอาการมึนงงนี่ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะคุณยาย
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ
แต่ก่อนมันมึนมันมัว
มันมัวตอนนี้ก็ดีขึ้นเนาะกินข้าวได้มีแรงขึ้น
ดีขึ้น เราได้ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะคะ คุณยายจะมีอาการมึนงงนะคะ กินข้าวไม่ได้นะคะ แล้วก็เหนื่อยค่ะแกกินข้าวไม่ได้เลยค่ะ แล้วแกจะเหนื่อย ตอนนี้นะคะ พี่รวยแม่มดออนไลน์นะคะ ก็มาแนะนำสินค้าให้คุณยายนะคะ ตอนนี้คุณยายก็ทานไปนะคุณยายซื้อไป10กล่องนะคะ ตอนนี้น่าจะทานเกือบหมดกล่องแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ อาการของคุณยายต่อไปนะคะ คุณยายขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ